ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเหมือนแกงหม้อเดียว แกงหม้อหนึ่ง แล้วในโพธิปักขิยธรรม37ประการรวมแล้วที่สำคัญที่สุดคือมรรคมีองค์8และมรรคมีองค์8รวมแล้วเหลือศีลสมาธิปัญญา เพราะศีลสมาธิปัญญาในภาคปฏิบัติเหลือรูปกับนาม นี่คือส่วนหนึ่งที่เรา ปฏิบัติแล้วอาจจะต้องเอาสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาพิจารณาใคร่ครวญ แล้ว เขา ก็ เอามารวมกันเป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องของตัวรู้สึกตัวนะ มันรวมลงที่นี่หมด เพราะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นถ้าหากว่าเราได้ ศึกษาปริยัตินี่เราจะเห็นว่ามันสอดรับกันหมด ท่านตรัสว่าอย่างนี้ว่า ธรรมะทั้งปวงมีฉันทะ เป็นรากฐาน ฉันทะมูลกาหมายความว่ารากฐานทั้งหมดมีฉันทะฉันทะแปลว่าอะไร ฉันทะความพอใจความรักใช่ไหม มีความรักในสิ่งนี้คือธรรมะทั้งหมดทั้งปวงนี้มันจะ work ได้เนี่ยเราต้องรักที่จะทำว่า เป็นฉันทะมูลกา อันที่สองท่านบอกว่าเวทนาสโมสรณา มีเวทนาเป็นที่รวมลง เหมือนกับ เป็นจุดศูนย์รวมอะเวทนาที่เราพูดถึงเช้านะเป็นสโมสรเป็นสโมสรณา เป็นสโมสรของธรรมทั้งปวง 84,000 ขันธ์ต้องมีเวทนาเป็นสโมสร เวทนา สโมสรณา นะ แล้วท่านใช้คำว่ามีสมาธิเป็นประมุข สมาธิประมุขขามีสมาธิเป็น ประมุขเป็นประธาน เรามีสติ ปัตตยะสติที่ปัตตยะมีสติเป็นใหญ่ เป็นถ้าเปรียบเทียบว่า <coughs> สติ เป็นใหญ่หมายความว่าสติเนี่ยเหมือนเป็นระบบการปกครองทั้งหมด แต่ แล้วมี สมาธิเป็นประมุขหมายความมีสมาธิเนี่ยเป็นกษัตริย์หรือเป็นประธานาธิบดีผู้บริหาร นะอันนี้ท่านเปรียบเหมือนอย่างนั้นไว้คือสติคือเหมือนกับระบบการปกครองระบบคอมมิวนิสต์ระบบประชาธิปไตยระบบเสรีนิยมเป็นระบบ เรียกว่าสตาธิปไตยะแล้วมีปัญญาสาระมีปัญญาเป็นแก่นสาร ธรรมทั้งหมดทั้งปวงมีปัญญาเป็นแก่น สารแล้วก็มีมิมุตติอมตะโคทา เป็นวิมุตติการหลุดพ้นเป็นที่สุด ทั้งหมด จะเห็นว่านี่คือลำดับ ว่าตัวไหนสำคัญ ก็จะมีฉันทะ เวทนา สมาธิ สติ ปัญญาและวิมุตติแค่นี้ มีความสำคัญ ดังนั้นเองรวมทั้งหมดมาอยู่ที่เริ่มต้นจาก ตัวความรู้สึกตัวที่มันเป็นที่เหมือน power ตัวสำคัญนะ หมายความว่าความสำคัญของคอมพิวเตอร์ว่าหน้าที่หลายอย่าง แต่ทั้งหมดทั้งปวงถ้าไม่มี power เสียตัวเดียวเป็นไง ทำงานอะไรไม่ได้ เหมือนกันวันนี้เราจะศึกษาเรื่อง เวทนาสร้าง <coughs> ติดตั้ง power ในตัวเองดู ว่ามันปรากฏ <coughs> แต่ว่า power ในคอมในเครื่องเนี่ย เราหมุนกุญแจหรือกดจุดสตาร์ทมันถึงจะปรากฏใช่ไหม แต่ก่อนหน้ามันอยู่ที่ไหน ก่อนหน้าที่มันจะติดอะ power หรือไฟเหล่านี้มันอยู่ที่ไหน สมมุติรถเนี่ย ไม่ใช่จู่ๆสตาร์ทแล้วติดเลย ถ้ารถคันนี้ขาดอะไรนะ ขาดแบตเตอรี่มันสตาร์ทอะไรมันก็ไม่ติดนะใช่ไหม ที่ในใจเราของเรามี กฎเวทนา มีอะไรเป็นแบตเตอรี่ ถ้าจะรู้เวทนาที่ทำงานได้ตลอดใช่ไหม จะมีตัวอะไรที่ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนเครื่องรถเครื่องเรือเนี่ย เราสตาร์ทมันถึงจะปรากฏ แต่ร่างกายของเราเนี่ย สตาร์ทไม่สตาร์ทมันก็ปรากฏตลอดใช่ไหม ทีนี้มันแหล่งของมันอะที่มันเป็น power แบบไม่มีที่สิ้นสุด รถเรือว่าหมดแล้วก็ไปเติมแบตเตอรี่ แต่ว่าแบตเตอรี่ของมนุษย์เนี่ยคืออะไร สตาร์ทชนิดว่าเปิดได้ตลอดเวลา แบตเตอรี่ไม่หมดอะ
อายตนะ อายตนะ อายตนะ
อะไรดี
สติ
<laughs> คือตัวอะไรดี <coughs> ตัวจิตนะ เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ของมัน นะ เป็นตัวจิต เป็นสิ่งที่เขามี เพราะนั้นเราจะไปสตาร์ทตอนนั้น แต่ทีนี้ว่าเมื่อ เข้าสู่ตัวรู้สึกตัวมีสองลักษณะหนึ่งความรู้สึกตัวที่เรา ไม่รู้เท่าทัน คือหมายความว่าเราไม่รับรู้มันมีอยู่แต่เราไม่รับรู้มัน ก็เหมือนแบตเตอรี่นั้น เรา เปิดไฟทิ้งไว้เฉยๆ แต่ไม่ได้ใช้ เปิดแล้วไม่ปิดอะ ถ้าแบตเตอรี่ภายนอกเป็นไง หมดใช่ไหม ทีนี้จิตของเรา ถ้า เมื่อวานเรามาอุปมาอะไรนะ ถ้าเปิดแล้วไม่ปิดนี่เกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่รั่วนะ คว่ำเลย <laughs> ถ้ารั่วก็ยังดีนะ <coughs> แต่นี้มันหกไปเลยหมดเลยว่างั้นหมดขวดเลยนะ เหมือนกันก็ขาดตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวกำหนดสำคัญว่าถ้าหากว่าเป็นไฟก็อะไรเป็นตัวนี้ คือสวิตช์ off and on ใช่ไหม off on ตัวนั้น เพราะฉะนั้นใน จิตของเราเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ ถ้าเป็นน้ำคือตัวนี้คือสวิตช์ปิดน้ำใช่ไหม เพราะนั้นคือตัวความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นเหมือนสวิตช์ ถ้าเราเอาจะไปใช้ตัวไหนก็ ใช้ เจตนา <coughs> เจตนาหรือตั้งใจเปรียบเสมือนคีย์นะที่เราต้องเลื่อนหาเจตนาไปใช้อะไร ก็เป็นเรียกว่าเป็นเจตนาตั้งใจ อันนั้นเองวันนี้ให้ไปดูแค่สองอย่างว่าช่วงไหนที่เรา ปล่อยและช่วงไหนที่เรารู้ คือปล่อยเวทนาโดยที่ไม่ได้ตามรู้มันเลยเนี่ยมีช่วงไหนบ้างแล้วว่าสองช่วงเนี่ย มันมีผลอย่างไรระหว่างเราไม่สนใจเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึง เจ็บปวดเคลื่อนไหวในตัวเราไม่สนใจกับเราสนใจที่จะรู้เนี่ยมีผลต่างกันอย่างไร เวทนาตามสัญชาตญาณคือ มีมาอย่างไรแล้วก็อยู่กับมันมาอย่างนั้นตลอดชีวิตเนี่ยเราก็ไม่เคยที่จะไปสนใจหารายละเอียดหาที่ไปที่มาอะไรของมันอ่ะไม่เคย แต่ณวันนี้เราลองมาเปลี่ยนใจใหม่เราสนใจ ว่าปวดมาได้อย่างไร ร้อนมาได้ยังไงหนาวมาได้อย่างไรลงตามหาดู แต่ว่าใช่ไปนั่งคิดเอานะมันมาได้ยังไม่ใช่นะ คือต้องลงไป เวิร์กจริงแหละเหมือนเราเดินอ่ะเดินไปเดินมาปวดขา เอ๊ะปวดขามันมาได้ไง เราก็เริ่มหาเอ๊ะมันเดินหนักปวดขาลองเดินเบาดูที่ ก็เริ่มเดินเบาเดินเบาแล้วก็ยังปวดอยู่เริ่มคลี่คลายเริ่มบิด นั่นแบบนี้โยกหามันเบาขึ้นไอ้ของเนี้ยเป็นค้นหาจากของจริงเลยอ่ะ ไม่ใช่นะนะคิดว่าทำนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้ทำนี้คิดว่าไม่ใช่นะแต่ลองทำลงไปด้วยว่ามันหายจริงหรือเปล่า หรือนั่งไปแล้วมันง่วงเพราะอะไร หาดู เอ๊ะถ้ารู้สึกง่วงมาจากอะไรก็เริ่มหาดู เริ่มหายใจลึกๆเริ่มลืมตากว้างๆเริ่มสลัด หน้าสลัดตาแล้วเริ่มมองไปไกลๆดูว่าไอ้ความง่วงที่มันง่วงอยู่เมื่อกี้มันจะลดลงไหม ถ้าไม่ลดลงแสดงว่าถูกวิธีได้ยัง ยังไม่ถูกต้องหาต่อไปอีก หาจนอ๋อคือนี่คือ การจัดการกับเวทนาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าก็จัดการอย่างนี้ ถ้านั่งไปด้วยมันเพลินทำไงให้มันหายเพลินได้ เพลินมีลักษณะแบบไหนต้องศึกษามันก่อนนะ ความเพลินกับความชอบ กับความสบายอันเดียวกันไหม แยกดูเป็นส่วนๆก่อนไอ้ความสบาย ความสบายที่ไม่เพลินก็ได้นี่ความสบายที่เราไม่ชอบก็ได้นี่มันมีสบายอยู่ ชอบไม่ชอบเข้ามาทีหลังเราต้องเอาตัวชอบไม่ชอบออกตัวเพลินก็จะค่อยๆลดลง มีลักษณะที่เขาไปศึกษาลักษณะนี้ หรือเราจะลุกขึ้น ตอนแรกก็รู้ว่าจะลุกขึ้นอย่างไร รู้พอลุกขึ้นแล้วอะไรเกิดขึ้น ความหนักหายไปความเบาปรากฏ เห็นจุดการเปลี่ยนแปลงเป็นจุดๆทีนี้ใครมีความสามารถจะเห็นอะไรได้ลึกได้ชัดกว่ากันอันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะ บางคนอาจจะเห็นได้ชั้นเดียวบางคนอาจจะเห็นได้3ชั้น4ชั้นของกันแต่ว่าเห็นสภาวะความเป็นจริงนะไม่ใช่เห็นแบบจินตนาการเพราะจินตนาการคุณอยากจะสร้าง step มันสัก10ขั้น20ขั้นแต่ไม่ใช่ของจริง ของจริงหมายความว่าเห็นสภาวะนั่งนี่สักพักหนึ่ง มันเริ่มหนัก มันหนักขึ้นยังไงเพราะอะไร ดังนะ เอ้คุณอุ๊ดเป็นไง controller เนี่ย controller engineering ยังไม่เข้าท่าแล้ว
สองผ่าน
คุณอุ๊ดนี่เขาชำนาญในเรื่องคอมพิวเตอร์ สายมันนั่นแหละสาย ไอ้ปลีไม้อ่ะ คุณลองขยับตรงนั้นเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะครับจะได้ไม่เสียงดัง
จากที่ ดูใหม่เปลี่ยนดูใหม่มีหลายรูเลย
ภาษาห้า
ถอดไม้ออกไปใส่รูอื่น เขาเร่งดิ เขาปีใหม่แน่นอน
ครับท่านลอง
หลายตัว ดังอยู่แต่มันไม่พอ เร่งไปทุกตัวเลย อันนั้นก็เลยว่าใน การศึกษาเรื่องนี้ก็อยากให้มี เอาละถอยมานิด ถอยมาอีกนิดหนึ่ง เอาละ เพราะนั้นการศึกษาเรื่องนี้จึงอยากจะให้ มีความแยบคายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่อย่าลืมว่าความแยบคายไม่ใช่เป็นการคิดพิจารณาแต่เป็นการดูเข้าไปในของจริง ว่าขณะนี้ของจริงที่ปรากฏคืออะไร สมมติว่านอกจากมันมีหนักมีเบาตรงแข้งตรงขาเนี่ยอย่างอื่นมีไหมเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงมีไหม หายใจมีการเห็นมีไหมการได้ยินมีไหม อะไรทำนองเนี้ยนี่คือการแล้วแต่สโคปของแต่ละคนที่จะเข้าไปดูว่ามีความ กว้างแคบแค่ไหนแต่คนที่มีสโคปกว้างในการเฝ้าดูก็จะเห็นได้กว้างได้ลึก คนที่มีสโคปแคบก็มองตามกำลังของเราอ่ะไม่ต้องไปขยายเอาเท่าที่เรารับได้ นี่เมื่อเรามาใส่ใจสภาวะความเป็นจริงที่เป็นปัจจุบันปั๊บเนี่ยความคิดมันถูกตัดโดยปริยายไม่ต้องพยายามที่จะไปตัดมันหรอก เพราะว่าภาวะที่มารู้ณปัจจุบันมันเป็นแสงสว่างของสติ ไอ้ตัวคิดหรือตัวนึกเนี่ยเป็นเงาของความมืด ที่มีอะไรบางอย่างไปบังสมมุติว่าเรามาตั้งนี้สมมติ ความมืดจะปรากฏหรือเงาจะปรากฏด้านนี้ในเมื่อมีแสงสว่างด้านนี้ ถ้าเอาตัวนี้ออก เงาก็ไม่ปรากฏแต่ถ้าตัวนี้เข้ามาเงาก็ปรากฏ มันเป็นมิติมันแค่นี้เอง นั่นเวลาเรามีความรู้สึกตัวแล้วถ้ามีความคิดบางอย่างมันเข้ามาบังปั๊บเนี่ย การปรุงแต่งก็เกิดความคิดตัวนี้เรียกว่ารูปนะรูปของความคิด มันผ่านเข้ามา ถ้าเราไปต่อแต่มันผ่านเข้ามาเฉยๆผ่านไปผ่านมาไม่เป็นอุปสรรคนะ เพราะตอนเช้าได้แยกความคิดให้เห็นถึง3ระดับใช่ไหมความคิดที่ผ่านไปผ่านมา ถ้ามันผ่านมามันไม่ผ่านไปหยุดกึกยังไง เงาปรากฏแล้วใช่ไหม หรือบางทีต้องการเอาผ่านมาเหมือนกันใช้เสร็จแล้วเอาไปเก็บไว้ที่เดิม ก็ไม่เป็นตัวอุปสรรคในการบังแสงสว่างเหมือนกัน นะเพราะนั้นเรื่องของการปฏิบัติต่อสภาวะที่เป็นนามธรรม ก็อาศัยรูปธรรมเป็นเครื่องมือ ถ้าเราไม่มีรูปธรรมเราก็ไม่รู้ศึกษามันยังไง เพราะความรู้สึก เกิดที่ไหนมันก็เกิดจากรูป ถ้ารูปไม่มีความรู้สึกเราก็ไม่รู้อีกว่ามันมี ดังนั้นเองในจุดนี้ก็ไล่มันไปไล่มันมา ดังนั้นในช่วงวันนี้ ช่วงเช้าถึงเพลเนี่ย เราจะ ให้ออกไป เดินให้เดินข้างนอกแต่ถ้านั่งให้นั่งข้างในนี่ ถ้าคนไหนต้องการเดินก็ไปเดิน บริเวณเนี่ยรอบเนี่ยแต่ถ้าคนที่นั่งข้างในนี้ก็ ต้องเปลี่ยนอิริยาบถนั่งไปเรื่อยๆ ไม่ใช่นั่งแช่ทีนี้คนที่เดินข้างนอก ต้องการที่จะนั่งเข้ามานั่งในนี้เพราะบางทีคนที่นั่งนี้ต้องการออกไปเดินแต่ว่าแอเรียมันไม่พอ พื้นที่ไม่พอหรือจะเดินได้แต่มัน อาจจะไม่โปร่งนะ นั่นเกินไปเพราะนั้นก็ใช้ คือใครจะขึ้นไปนั่งข้างบนก็ได้ข้าง ชั้นบนชั้นล่างเป็นที่นั่ง แต่ด้านนอกเป็นที่เดินเอางั้นเนาะ เพื่อสะดวกในการนั้นแล้วก็ให้ศึกษาเรื่องเวทนาเป็นหลัก แต่หากว่ามันเกิดความคิดเกิดอะไรขึ้นปั๊บเนี่ยเราก็มาสำรวจดูว่าเอ๊ะความคิดมันเกิดขึ้นเรา ขาดการเฝ้าดูเวทนาตอนไหนช่วงไหนเราดูผิดไปหรือเปล่าทำไมมันจึงคิดทั้งที่ดูแล้วทำไมจึงคิดตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบ ก็มีการตรวจสอบตัวเอง สำหรับคนมาใหม่ ต้องย้อนไปกลับไปเมื่อวานไหมมาช้าเพราะเมื่อบทเรียนมาผ่านตั้งเมื่อวาน วันนี้เป็นบทที่2แล้วนะ บทที่2พูดถึงเรื่องการศึกษาเวทนาก็ อาจจะมีประสบการณ์บ้างแล้วก็ลองลุยตามเพื่อนไปก่อนก็แล้วกันนะ ตกลงเข้าใจเนาะเป้าหมายสำหรับวันนี้ การศึกษาเรื่องเวทนา ใช้ไอเรียสองพื้นที่ข้างในใช้เป็นที่นั่งข้างนอกใช้เป็นที่เดิน ใครจะเดินตรงไหนก็ได้ แต่ด้านนู้น ถ้าครัวนู้นอยากจะให้เดินเฉพาะในไปใช้ในช่วงบ่ายเพราะช่วงเช้าเขาจะจัดเตรียมครัวจัดเตรียมอาหารอาจจะรบกวนได้ นะ ตกลงตามนี้โอเคโมทนาสาธุไปแยกย้ายกัน